นี่นี่
แม่เนอร์โฟลอ่ะคือนอกเปรี้ยปึ๊บ
สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซม
มันเงี้ยไล่ข้างหน้า
นี่ก็เลยว่า
สันขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้แม่บ้านของ
ค่ะ
อาควานช้างนะครับกำลังทำกับข้าวครับวันนี้ <laughs> ดูครับกับข้าวแบบบ้านๆนะครับ
เมนูนะเมนู
ส้มตำตำบักฮุ้ง
ปลาทอดปลา
อันนี้ก็ทอดอากาเกรียมเอาปลาแห้งนะครับทอดปลาแห้ง นี่เห็นไหมครับ
หมูด้วยนะคะ
นี่ก็คือ นี่ปลาแห้งนะครับแบบชีวิตง่าย ๆนะครับ นี่ อาหารเปรี้ยวครับ ส้ม
ไปรับของด้วย
บักขามบักขามครับบักขาม
ไอออนมูกอนเจ้าให้ครับ
นี่ครับ นี่ก็แม่บ้านของพี่เลนนะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับ เป็นฝ่ายตำบักฮุงนะครับตำบักฮุง
ฝากติดตามนะครับฝากติดตามไปดูเยอะด้วยนะครับผม
อ๋อพี่เลนบอกว่าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ
ผม
ฝากติดตามด้วยครับไปดูคลิปเก่าๆให้ด้วยนะครับโอ้ทองคำด้วยใช่ไหมครับ
ทองคำด้วยนะครับทองคำครับ โอ้ท่านมหาอย่าลืมท่านมหาสิครับ
อ๋อนี่ครับฝั่งนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้กินน้ำส้มนะครับกินน้ำส้มนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี
ไม่ใช่ครับแฟนต้า
้ อ๋อเฟนต้าอ่า
แฟนต้าครับผม
ตาน้ำส้มครับ
เฟนต้านะครับวันนี้ ก็คือบรรยากาศของชาวช้างนะครับ ในช่วงยามเย็นนะครับ พรุ่งนี้นะครับซ้อมอีกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่สนามนะครับ
ชอบผมหรอ
ครับวันนี้ก็รถของเราก็จะจอดอยู่ข้างหลังนะครับนี่ครับ
ครับผมจะไม่นอนบิเล่นหมดหรอตอนกลางคืนก็ยุงรบกวนหน่อยครับผม
ยามเย็น ไม่เยี่ยม ตรงนู้น
โอ้ยเจียเนาะ
ยุงรบกวนหน่อยครับกลางคืนครับผม
จีรถเจียวรั่ว
อ๋อครับผมตอนนี้ก็คือชาวช้างก็ทยอยมาเยอะแล้วนะครับ
โอ้ยเจียน้อยอย่าง
วันนี้นะครับ
จีบาโซงมันอ่ะ
ก็
ครับเดี๋ยวรถผมใช้จีเลย
คือทาง ในค่ายทหารนะครับ ก็จะมีจัดเตรียมที่ให้ควานช้างนะครับกางเต็นท์ให้ทุก ทุกๆเต็นท์นะครับ ที่มีช้างมานะครับ เต็นท์ละคนสองคนนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เลยนะ
เออว่างๆเราก็ จะมาคุยกันเล่นนะครับวันนี้ส่วนช้างของเราจะอยู่ข้างหลังแล้วครับอยู่ข้างกลางข้างหลังรถนะครับ
แต่คันไล่นี่ไล่ ไอ้ต้นไล่ คันไล่เป็นของ แต่คันนี้นี่นี่เนี่ย
โอ
เนี่ย้ ห้าวันสามพันห้า
เดี๋ยวรอดู
เจียนเอาดอกมวยแล้วเด้อมาอยากละเด้ออยากละกับผมเด้อ
ความเป็นอยู่ของ เราอีกช็อตหนึ่งนะครับ ตอนนอนนะครับ
อ๋อ
เขาลูกพี่มองเฮ้ย
ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ
วันนี้ครับมาครับรับประทานอาหารเย็นด้วยกันครับ
จะด้วยครับจะด้วย
จะโดยนะคะ ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวดูเมนูนะคะ
มีอะไรก็ทานได้ครับชาวช้างกินแบบง่ายๆครับ
มีส้มตำนะคะ
เออเอาเลย
มีปลาทอดนะคะหมูทอด
ครับผม
อะไรนะเนี่ยปลาแดกบองด้วยนะคะนี่
อย่าทำ
ครับ
นี่แหละของแซ่บอีสาน
อาหารอีสานครับ
เอาในเอาใน งามด้วยนะ
แม่นบอก
ของแซ่บอีสานครับปลาเด็ก
อ๋อให้บอกป่ะ
เออเอาให้
บองครับมักหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ยังเยอะพี่ยังว่าดูสิ
เอาแต่เขาให้ว่าก็ว่าตัวครับ
<laughs>
โอ้ ว่าก็พิษบ่ว่าก็พิษครับพี่น้องครับมื้อนี้คือเป็นจังซี่เนาะ
เออ
เสียบหลายพี่น้องเสียบหลาย
อืมเรียบร้อย
เสียบนัวเสียบนัว
ขนาดท่านได้กินว่าแซ่บแล้วลองมึงว่าซ้ำใด
เออพระท่านได้ชิมด้วยนี่
อืม มาครับพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
มาเด้อครับ
อ่านะคะ
อีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้คือตำบักฮงอีเปิบอีเปิบครับผม
บรรยากาศ อร่อยอร่อยนะคะเพราะว่ากินแบบ
ไอ้ชนจะน้ำไหม
เพื่อนเยอะอย่างนี้นะคะ
อุรนาดารวย
ในได้ชอนทางกลอยบ่เจ้านี่
จาบเซงเอ อืมคาราบาวลูกคาราบาวมานี่
โอเคดอนเติมดอนเติม
กันมองกันให้กันมองพูดกันมองนั่งกันเนี่ยเออสหับยืดจีแล้ว
อืมเอาครับ วันนี้ควานเรา
ยี่เลยบ่
ยี่เลยฮะเนาะไปยิงโยกูเลยโป
นานๆได้มารวมกลุ่มนะคะ
ตะกะ
โพดบนช่องเหรอ
แน่จิตลุมตะกองนึงคือคือเลยเลย
เอ้ย
ครับผม
จี้ทีเพลงไหนเนาะ
อืมพี่กองยังจำ
โอ้มันเอากันเดลจี้บื้อได้ไหม
ดีให้กัน
โอ้มันเอาถ่ายคลิปไว้อย่าเว้า จ้า
ที่ไทย
จ้าจ้า
เนี่ยลุงใครจะถ่ายคลิปรถเพลงงานช่างทำท่าเต้นกับลบกลอยเนาะ
อืมเอาภาษาในฟิล์มนะคะ
ไอ้คนคาราบาวนะลุง
วันนี้เขา
จี้บ่
บอกว่าเพื่อชีวิตมาครับวันนี้
อ๋อวันนี้อะไรนะงาน
คาราบาวครับ
คาราบาวมาแสดงนะคะอืม
คาราบาวมาเล่นครับ ที่กินเลยอยู่นี่เหลือแต่ชีวิตนะครับ
เออเหลือแต่ชีวิต
เพื่อชีวิตอยู่ที่นู่นตอนนี้อยู่มีแต่ชีวิตครับ
อืม
กินข้าวครับผม ตำหงพี่น้องแซ่บ
อืม
มีแต่ตอนเราพริกเบิ้งว้าพุ่น เพชรบ่เพชรคนลูกอีสานต้องกินให้ได้เด้อ
แสบบันได เออ
กินไม่ได้ว่าแม่ลูกอีสานครับ
ไปครับ
ไปแห้ง
บ่ทันได้กินว่าแซ่บแล้ว
อันนี้ อันนี้ปลาคอบื้นหลุม
อืม
กินให้ได้เด้อส้มตำนะ
อืม
ปลาคอบื้นหลุมครับ
อยากแสบบ่แสบบ่ต้องแสบนะฮะ
บ่แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเด้อ
แซ่บ
อืม
แซ่บบุรีครับแซ่บบุรีครับแซ่บบุรี
แซ่บนัวแซ่บนัว
ให้ลุงเล็กแนะนำอาหารด้วยครับ
ว้า มันมีแต่ปลากอได้ปลารสก็ขึ้นมาเด้อครับ
ปลารสก็มีอ้าวเด้อ
แม่ลองมึงว่า
กำลังกระโจ
บ่ธรรมดาได้อ
ครับเนื้อก็มีนะครับเนื้อก็มีครับเนื้อหมูครับ
อันอันค่าโตเท่าใดสามพันแต่ว่าเตรียม
ครับ
มา
เตรียมเสบียงมาแต่บ้านหมดแล้วค่าโต
ครับผม ครับผม
บอกกันว่าความจริงขาดทุนแต่ออกจากบ้านครับแต่
เออขาดทุนตั้งแต่ออก
ครับ
ว่าเฮามีใจรักครับ
จากบ้าน
ครับขาดทุนไม่ว่าได้หน้าเป็นพอครับผม
ชาวช้างครับ
อืม
นี่คืองานช้างช้างต้องมาครับ
เพราะว่าปลารสก็โลนึงเท่าไหร่แล้วโลนึง
ตัวสามคือสามหมื่น
โลเจ็ดร้อยครับปลาแห้งครับ
โลเจ็ดร้อย
ถ้าช้างไม่มาไม่ใช่งานช้างเราต้องมาครับมาช่วยงานครับ
อืม
งาน
เราไม่คิดตรงนั้นครับไม่คิดตรงนั้นครับ
อ่าเดี๋ยวเรารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วเราก็จะได้
อันนี้อันนี้ปน
จัดเตรียมที่หลับที่นอนกัน
บ่ได้บอก
ปลาเด็กบองครับ
ต่อนะคะปลาแดกบองก็มี
จ้า
อันนี้
ของเซฟอีสาน
นี่ครับมาจากศรีสะเกษครับ
อ๋อ
หอม
หอมแดง
หอมแดง
ครับผม
แตงนี่มาจากใส่แตง
แดงมันจะ
แตงมาจากอุดรครับผมอุดร ครับ ปลาคอบื้นหลุมครับผม
เออ
ป้านี่ดิ
ปลาคอบื้นหลุมครับ
ป้านี่
ปลาซิว
อันนั้นปลาซิวอ้าว
อืม
มา
กระจังวาครับ
กระจังว่า
ครับถึกคอง
มา มา
กระจังวา
อ่า
มาจากตลาดมาจากตลาด
โอ้ยคอยบอกแล้วว่ากระจังวานั่นล่ะ
ควานเรา
อืม
อืมจังหวะ
เฮ้ย กระจังวานะครับ
มาไม่ลองเด้ออะไรกินเสียใจเด้อ
อ่าค่ะต่อนะคะ
อืมนี่
ค่ะหลังจากที่เรารับทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ
ดู พ่อเขาว่าเต้นเขานี่ก้างปุ๊บปั๊บเลยไหม
อืม
พอหลังจากนี้เราก็จะเตรียมที่หลับที่นอนกันนะคะ
ที่นอนที่หลับนะครับ
แต่ก็มีปัญหานะคะเพราะควานเรา ทำเต็นท์หักนะคะ เต็นท์พัง ยังไม่ได้ซ่อมนะ
เขาแสดงเฉยครับเขาว่าเขาจะไปคาราบาว
เอาไปคาราบาว
ไอ้น้องเบานะจ๊ะ
พอดีพี่เอสนัดมา
เล็กคาราเล็กเล็กยังอยู่นี่นะเล็กฮะใช่เขาจะเรียกนักร้องตอนกลางคืนบอกเล็กอยู่นี่
ไอ้ก็มีปืนมาเนาะ วันนี้จะไม่ไปเล่นกีตาร์นะครับเล็กของเรา ไม่ได้แล้ววันนี้ทีมเขารออยู่นะครับ
วันนี้จะนอนเฝ้าช้างครับ
เนี่ย ไม่ได้ค่ะวันนี้เพราะว่าวันนี้เราพาพ่อพลายหนุ่มเสกมานะคะ
แล้ว แล้วน้องจีน่าเนาะ เที่ยงหน้าเลยวะ ฮะ
ก็ได้
ลุงพจน์นะ
โอ้ดูจิทางลาวดูเลย
อากีสุล่านะเรียกกี่
ดูทางลาวทางตู
ตะพดตะพด ตะพด
ดูแต่พดข้ามฝั่งนู้น
นะ ดีเลยครับฉันใต้กูสั่ง
แล้วยายดีหน่อยบ่
โอ้ยังสู้นะ ไปถูกสะนะลุง กำลังจุ่มมือ
ดีกินนะ
อ่าคิดว่าจะโอเคใช่ไหม
โอเคครับ
ผมบอกแล้วครับว่า ข้างนอกอะไรก็เบาๆบ้างลุงอย่า
เออ
นอกสถานที่นะ
ไม่ได้หักโหมนะครับ
เอออย่าเต็นท์มันมันมันก็มีขีดจำกัดนะครับ
อะไรผม
เราก็รู้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
บางทีมันมันผิดท่า
มันเป็นเรื่องปกตินะครับมันมีเก่ามีเก
วันนั้นไปนอนข้างนอกนะ
เออ
ไปนอนเฝ้าข้าวนะไปนอนเฝ้าข้าว
เรื่องข้างนอกครับเพื่อนว่าสาวมาก็ไม่ได้จะใจตั้งตั้งใจทำอะไรเขาหรอก
โอ้
เต้นกระดัดเต้นยัง
ตกใจ
คนนั้นใช่ไหม
หักนะ นั่น
คนที่เดินแบบไอ้น้ำลายหยดเออเออข้างทางใช่ไหม
นั่น ไม่ใช่
โอ้ยผมว่าคนนั้นแหละมีคนเดียวหรือคนแถวนั้นอ่ะ
อืม
เพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรเขาหรอกเห็นร้องอากอากอยู่
อืม
ผมก็นึกว่าเป็นอะไรผมวิ่งออกมาวิ่งออกมา ออกผิดทางครับปกติครับเต้นหัก
ผมเห็นอยู่
เออ
ไอ้ยายเดิน
ครับ
แน่ใจอะที่เล่ามาความจริง
น้ำลายไหลเลี้ยงวัวน่ะเออเออคนนั้นใช่ไหม
ฮะ ความจริงไหมที่เล่ามานะ
มันเป็นความไม่ใช่โอ้ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้นั่นนะ
อืม
ยังเหมือนภาษาที่เปลี่ยนนะเมียเขาเป็นครูน่ะแต่ก่อน
อืม
ห้ามกระบาเนากี่กวาดเนาเนาะโอ้เพิ่งมากินกีดหนูดึงเนาะ
อ่ะ
อืมนอนแล้วใช่ไหม โอเคแล้วครับอืม
เหมาะมากครับ
นี่เขาแต่ก่อนเขาบอกให้แบบนี้แหละนี่
ไหนลุงเล่นนอนตรงไหนครับ
เราไม่เชื่อฟังนะครับ
ผมครับผม วี ไอ พี ครับชั้นบนชั้นบนครับผม
แต่งตัวแต่ง
อ่าตอนนี้ไหน
แต่งตัวคาราบาวเลยครับไปกันดีกว่า
ครับ
โรงเรียนจะนอนตรงไหนบนรถ
เราเนี่ย
ครับรถ วี ไอ พี ครับผม
โอ้บนรถวี
ส่วนตัวครับ
ไอพีนะคะ
พง
รถผมครับ
ส่วนตัว
พงพงพงศิษย์วันหลังนะลุง
ไปวิ่งไปวิ่งมาครับรถผมนี่ วี ไอ พี นอนตรงไหนก็ได้ไปตรงไหนก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับผม วี ไอ พี ครับ
ถึงไหนนอนนั่น
ครับผม เหลือแต่เจ้าของชอบครับผม
โอ้
เอาแบบ
นี่ครับเหมาะมาก
เหมาะมากอ่ะ
แบบบรรยากาศที่แบบโรแมนติกก็ได้ครับผม
อ่ะตั้งดีๆตรงโต๊ะขยับมานี่อีก
แต่ว่าควานช้างนี่ต้องผ่านงานนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ผ่านงานลูกเสือนี่นอนไม่ได้
อืม
นี่แจ๋วเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเลยใช่ไหม
ครับ
ไปเรือที่นอนนะคะที่นอนไปปูด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ของผมยังไม่ได้เจียวเลยครับ
ต้องต้องเข้า ต้องนอนฝั่งนี้นะครับเพราะว่า
อืม
จะหันไปทางนี้ก็มันต่ำไปนะครับ
เอาหัวไปทางนู้นนะ
หัวไปทางช้างดีกว่า
อืม
เวลานอนลงมันเท่ากันหมดครับลุง เวลานอนลงนะ
อืม
มันเสมอกันปลิงเลยตัว
อืม
เอ้ยไม่ใช่มือหรอก เดี๋ยวนอนไปไหลหัวลงมา
นี่ครับ เรา ไว้ตรงนี้เลย
เราก็ไหนมีช่องดูช้างได้ใช่ไหม
ช่องก็ช่องข้างฟลอร์นะครับข้างบน
อืม
ก็เตรียมที่นอนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเรามีช่องข้างบนนะคะไว้ส่องดูช้างได้
ไม่เป็นไรครับ วันนี้
อ่ะเอาที่นอนไปปูนะคะวันนี้เราเตรียมที่นอนมายังนุ่ม
ไหนก่อน
เพราะว่า หนึ่งอาทิตย์นะคะที่อยู่ที่นี่ อืมส่วนเต็นท์อื่นๆเขาก็
ลุงในในรถมองเลือด
กางกันแล้วนะคะนน
เดี๋ยวจะไปหาฮอนแถวนี้ก่อน สำรวจดูก่อน ลุงเล่นลุงเล่นคาราบาวลุงเล่น
อ่า ตอนนี้ก็ ที่นอนพร้อมปูนะคะ ปีนี้เอาแบบนุ่มๆมาหน่อยนะคะ เพราะว่า จะได้หลับสบาย
มานอนหลายวันนะครับ
เพราะเรานอนหลายวันอยู่เป็น อาทิตย์ ไม่ใช่แค่ชั้นเดียวนะคะ ควานเล็กเรามาวันนี้ จะปูสองชั้นนะคะ เอาอีกชั้นหนึ่ง
สำหรับวี
อืม
ไอ พี นะครับ
สำหรับ วี ไอ พี นะคะที่นอนลายเสือ
หญิงซ้ายชายขวานะครับ
อืมหญิงซ้ายชายขวาเองค่ะ ตามหลักการ
หญิงซ้ายชายขวานะครับตรงนี้ คือจะไม่ไปไหน <laughs> จะมาอยู่ที่สุรินทร์เลยนะครับ
อืม ไอ้ที่นุ่มๆหนาๆนี่ให้เมียใช่ไหมคะ
พี่เล็กครับ
<laughs> อ้าว แล้วก็ หมอนพร้อมนะคะ
น่านอนมากเลยนะจ๊ะ
ผ้าห่มนะคะ
นี่ครับมาให้เมีย ว้านี่ไม่ใช่จะผิดสูตรป่ะนี่
ทำไมอ่ะ
ผิดสูตรผิดสูตรอันนี้ต้องไว้ข้างหน้าครับ เพราะว่าถ้าเราเดินไปเดินมามันก็จะทำให้เตะหลุดได้นะครับ
เนี่ยนะคะ การเป็นอยู่ของควานช้างนะคะ ในการที่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมาแบบง่ายๆ เสื่อพื้นหมอนใบนะคะ มีมุ้ง แต่ของเราไม่ได้นะคะ
คนเรานะครับถ้าพูดความเป็นจริงไปครับเราทำงานเหนื่อยๆมานะครับ
อืม
เราได้พักผ่อนแบบเต็มอิ่มนะครับแล้วก็จะมีแรงทำงานในวันพรุ่งนี้อีกนะครับ
อืม
นี่ครับ
ทำไมของฝั่งเขามัน
อันนี้ก็ของเมียครับเห็นไหมนี่เห็นไหมผมให้อีกชั้นหนึ่ง
โอ้ จะพับมาเลย จะพับให้มันนั่นเลยน่ะ
ทำอะไร
เออ ให้มัน มันนุ่มๆนะ หมายตัวเองเราเอา ชั้นสองชั้น เมียเราให้ชั้นเดียว เออ อ่า เป็นอัน เสร็จนะคะที่นอน ทีนี้เรากลัวว่าจะหนาวนะคะ ก็เลยเตรียมมาเยอะนะคะ นี่อีกพื้นนะคะ <laughs> อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่อง
พลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ